8. พระอุบาลี พระอุบาลีเป็นอรหันต์ผู้เชี่ยวชาญพระวินัย และใช้ความรู้วินิจฉัยอธิกรณ์สำคัญๆ เป็นที่ไว้วางพระทัยของพระพุทธองค์เป็นอย่างยิ่ง พระอุบาลีเถระเป็นนายภูษามาลาในราชสำนักแห่งศากยวงศ์กรุงกบิลพัสเมื่อคราวที่ขัตติยกุมารทั้ง6อันมีเจ้าชายพคุ ภัททิยะ กิมพิละ อนุรุทธะ อานนท์ และเทวทัต ออกบวชเป็นสาวกของพระพุทธองค์ที่อนุปิยอัมพวัน หรืออนุปิยนิหม แคว้นมัลละ อุบาลีได้ออกบวชแล้ว เพื่อกำจัดการถือมานะจากใจ เจ้าชายทั้ง6ได้อนุญาตให้อุบาลีลาบวชก่อน เพราะฉะนั้นท่านพระอุบาลีจึงเป็นผู้มีพรรษามากกว่ารูปอื่น หลังจากบวชแล้วได้รับกรรมฐานจากพุทธองค์ไปฝึกปฏิบัติไม่นาน ก็ได้บรรลุพระอรหันต์ พระอุบาลีเถระสนใจพระวินัยหรือระเบียบข้อบังคับของพระสงฆ์เป็นพิเศษ ท่านได้ศึกษาจากพระพุทธองค์จนมีความรู้แตกฉาน จนกระทั่งได้รับยกย่องจากพระพุทธองค์ในเอตทัคคะ ว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุอื่นในทางจำพระวินัย พระอุบาลีเคยตัดสินอธิกรณ์เรื่องภิกษุณีสาวรูปหนึ่งอยู่ในปกครองของพระเทวทัต ตั้งท้องขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว เรื่องรู้ถึงพระเทวทัต พระเทวทัตสั่งให้สึกทันทีโดยไม่ได้ไต่สวนอะไรเลย หาว่านางต้องปาราชิกขาดจากการเป็นภิกษุณีแล้ว นางภิกษุณีกราบเรียนท่านว่า นางมิได้กระทำเรื่องเลวร้ายดังกล่าว นางเป็นผู้บริสุทธิ์ พระเทวทัตกล่าวว่าบริสุทธิ์อะไรกัน ก็ประจักษ์พยานเห็นชัดๆอยู่อย่างนี้ ยังจะมีหน้ามายืนยันว่าตนบริสุทธิ์อยู่หรือ แม้ว่านางจะวิงวอนอย่างไร พระเทวทัตก็ไม่สนใจ สั่งให้สึกอย่างเดียว นางภิกษุณีจึงอุทธรณ์ต่อพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงทราบก่อนแล้วว่าอะไรเป็นอะไร แต่เพื่อให้เป็นที่กระจ่างแจ้งและยอมรับโดยทั่วไป จึงทรงแต่งตั้งให้พระอุบาลีเป็นผู้วินิจฉัยอธิกรณ์ เนื่องจากเป็นเรื่องของสตรี ท่านเองก็ไม่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ ท่านจึงขอแรงนางวิสาขา และอนาถบิณฑิกะเศรษฐีให้ช่วยเหลือ นางวิสาขาได้ตรวจร่างกายของนางภิกษุณี ซักถามวันที่มีเพศสัมพันธ์ครั้งสุดท้าย วันที่ประจำเดือนหมดครั้งสุดท้าย ตลอดถึงตรวจตราดูความเปลี่ยนแปลงของร่างกายทุกอย่าง แล้วลงความเห็นว่า นางภิกษุณีได้ตั้งครรภ์ก่อนออกบวช โดยที่ตนเองไม่ทราบ จึงรายงานให้พระอุบาลีเถระทราบ พระอุบาลีเถระพิจารณาตัดสินอธิกรณ์ได้วินิจฉัยว่า นางภิกษุณีบริสุทธิ์
มิได้ต้องปาราชิกดังถูกกล่าวหา
พระพุทธองค์ทรงทราบการวินิจฉัยของพระอุบาลีเถระแล้ว ทรงประทานสาธุการว่า วินิจฉัยได้ถูกต้องแล้ว นางภิกษุณีรูปนี้จึงไม่ต้องลาสิกขาตามคำสั่งของพระเทวทัต นางคลอดบุตรแล้วก็เลี้ยงดูในสำนักนางภิกษุณีชั่วระยะเวลาหนึ่ง
พระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จมาพบเข้าในภายหลัง
จึงทรงขอเด็กไปเลี้ยง เป็นโอรสบุญธรรมในพระราชสำนัก เด็กน้อยคนนี้มีนามว่า กุมารกัสสปะ ต่อมากุมารกัสสปะได้ออกบวชเป็นสามเณร บรรลุพระอรหันต์
ตั้งแต่อายุยังน้อย
และได้แสดงธรรมโปรดภิกษุณีผู้เป็นมารดาให้บรรลุพระอรหันต์ด้วย ความจริงท่านกล่าวตำหนิมารดาที่ไม่สามารถละความรักบุตรได้ มัวแต่คร่ำครวญหา ไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม เป็นการให้สติแก่มารดา มารดาจึงตัดใจได้ และบรรลุพระอรหันต์ในกาลต่อมา
เมื่ออุปสมบทแล้ว พระกุมารกัสสปะเป็นพระเถระที่มีความสามารถในการแสดงธรรม ได้วิจิตรพิสดารมาก
ได้รับยกย่องจากพระพุทธองค์ว่า เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุอื่น ในทางกล่าวธรรมอันวิจิตร ได้โต้ตอบกับปายาสิราชัน ผู้มีมิจฉาทิฏฐิ คือผู้มีความเห็นผิดว่า บาป บุญ ไม่มี นรก สวรรค์ ไม่มี จนปายาสิยอมจำนนและสละมิจฉาทิฏฐินั้น หันมานับถือพระพุทธศาสนาในที่สุด พระอุบาลีเถระ เมื่อครั้งพระมหากัสสปะรวบรวมพระอรหันต์500 รูป กระทำสังคายนาหลังพุทธปรินิพพานได้3 เดือน ท่านพระอุบาลีก็ได้รับเลือกเข้าประชุม และมีบทบาทสำคัญ คือเป็นผู้วิสัชนาพระวินัยให้ที่ประชุมสงฆ์ฟัง ทำให้การสังคายนาพระธรรมวินัยสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี